กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทํากระตุ้นตัวเงให้ลงมือทําในความสนุกของการผชญภัยของชัยชนะของและการกระทำที่ตั้งแต่คือที่ที่มนุษย์เราได้พบผ่านกับฟาร์มตุกอันตุงตุดอังตวงเลอแสงเออสุดเปรตสุดเรอการการจะทํางานให้ดีที่สุดนั้นคุณต้องทําตัวเป็น เชียร์ลีดเดอร์ของตัวเองของตัวคุณเองอ่ะคุณต้องเป็นโค้ชให้ตัวเองและให้กำลังใจตัวเองเพื่อให้เป็นที่หนึ่งในเกม95%เต็มๆของความรู้สึกของคุณไม่ว่าจะในแง่บวกหรือแง่ลบถูกกำหนดจากวิธีการที่คุณพูดกับตัวเองแบบนาทีต่อนาทีตัวกำหนดความรู้สึกของคุณนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ คุณแต่เป็นวิธีการที่คุณแปลความหม่ของสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นกับคุณมุมมองของคุณที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆคือตัวกําหนดว่ามันจะให้กําลังใจคุณหรือบั่นทอนจิตใจของคุณและมันจะทําให้คุณมีเรี้ยวแรงมากขึ้นหรือทําให้เลี้ยวแรงของคุณถดถอยลง ถ้าอยากให้ตัวเองมีแรงกระตุ้นอยู่เสมอคุณต้องตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีเต็มร้อยคุณต้องตอบสนองในแง่บวกต่อคำพูดการกร,รนะทำและปฏิกิร,ริยาตอบสนองของผู้คนและสถานการณ์รอบข้างคุณต้องไม่ยอมให้อุปสรรคที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในชีวิตประจำวันมีผลกระทบต่ออารมณ์และความรู้สึกของคุณ ความนับถือตัวเองคือส่วนกลางของแรงบันดาลใจและความพากเพียงของคุณคุณควรคุยกับตัวเองในแง่ดีตลอดเวลาเพื่อกระตุ้นความนับถือตัวเองเป็นต้นว่าฉันชอบตัวเองฉันชอบตัวเองตามแล้วตามเ่าจนกระทั่งคุณเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณพูดและทําตัวเหมือนคนที่มีความสามารถสูงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอยู่เสมอ และเพื่อเอาชนะความลังเลหรือความบาดกลัวคุณควรบอกตัวเองเสมอว่าฉันทําได้ฉันทําได้เวลาที่มีคนถามว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างจงตอบพวกเขาว่ารู้สึกดีเยี่ยมมากไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรจริงๆในตอนนั้นหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณจงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องรักษาอารมณ์ให้จับต่และมีชัยชนะอยู่เสมอ ว่าว่ากันว่าคุณไม่ไม่ไม่ควรเล่าปัญหาของคุณให้ผู้อื่นฟังเพราะผู้คน80%ทีเดียวที่ไม่สนใจปัญหาของคุณหรอกและอีก20%ที่เหลือจะแอบตีปีกที่คุณมีปัญหาจากการศึกษาครั้งแล้วครั้งเล่าทําให้นักจิตวิทยาระบุว่าการมองโลกในแง่ดีคือคุณสมบัติสาคัญที่สุดของที่คุณสามารถสร้าง ขึนเพื่อความสำเร็จในชีวิต่วนตัวและอาชีพการงานและความตูขดูเหมือนว่าคนมองโลกในแง่ดีจะมีพฤติกรรมพิเศษจุดสามอย่างซึ่งทั้งหมดหล้วนเรียนรู้ได้จากการฝึกซ้อมและทบทวนพฤติกรรมข้อแรกคนที่มองโลกในแง่ดีจะมองหาสิ่งจะมองหาแต่สิ่งดีๆในทุกๆสถานาการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะมองหาแต่สิ่งที่ดีหรือมีผลประโยชน์และไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาต้องหาเจอถุกทีพฤติกรรมที่สองคนที่มองโลกในแงด่ดีมักจะ,สะแสวงหาบทเรียนที่มีค่าในทุกๆอุปสรรคหรือในความปราชัยพวกเขาเชื่อว่าอุปสรรคไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขัดขวางแต่เกิดเพื่อสั่งสอนพวกเขาเชื่อว่าทุกๆอุปสรรคหรือความปรารปา ปาชัยจะแฝงไว้ซึ่งบทเรียนอันมีค่าให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตและพวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะหามันให้พบพฤติกรรมที่3มคนที่มองโลกในแงด่ดีจะมองหาทางแก้ให้กับทุกปัญหาแทนที่จะโทรหรือววยวายเมื่อมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นพวกเขาจะตั้งคำถามว่าทางแก้คืออะไรเวลานี้เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างขั้นต่อไปคืออะไร นอกจากนี้คนที่มองโลกในแง่ดีจนติดเป็นนิสัยจะคิดแต่พูดจะคิดและพูดถึงแต่เป้าหมายของตนเสมอพวกเขาคิดและพูดถึงอนาคตที่พวกเขาต้องไปให้ถึงมากกว่าพูดถึงอดีตที่ที่พวกเขามาพวกเขามองไปข้างหน้ามากกว่ามองกลับหลังเสมอเวลาที่คุณมองเป้าหมายกับอุดมการของคุณและพูดกับ ตัวเองในแง่บวกเสมอคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิและมีเรี้ยวแรงมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่ามีความมั่นใจและมีความคิดสร้งางสรรค์มากขึ้นนะคุณจะได้พบกับอํานาจในการควบคุมและอํานาจส่วนตัวมากขึ้นด้วยคุณยิ่งรู้สึกในแง่ดีและมีแรงบันดาลใจมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็ ยิ่งกตือร้อนที่จะเริ่มลงมือและแน่วแน่มากขึ้นในการเดินหน้าต่อไปเท่านั้นกิงกบตัวนั้นตาควบคุมความคิดของคุณจงจําไว้ว่าคุณจะกลายเป็นคนแบบที่คุณคิดจงคิดและพูดในสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการรักษาความคิดให้อยู่ในแง่ดีไว้ด้วยการรับผิดชอบตัวเองการกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับ คุณอย่างเต็มร้อยอย่าวิภาควิจารณ์หรือโทษผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะต้องก้าวหน้าไม่ใช่แก้ตัวคิดและเดินไปข้างหน้าในสิ่งที่คุณสามารถทำเพื่อพัฒนาชีวิตของคุณและให้ละที่เหลือือปล่อยวางมันซะ